Action Learning คือกิจกรรมที่นักศึกษาเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้าไปพบกับผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็จะได้เข้าไปแก้ไขปัญหาของสถานประกอบการจริง ก็จะเริ่มกิจกรรมโดยการที่เขาก็จะต้องไปวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานประกอบการค่ะ แล้วก็เข้าไปค้นหาปัญหาที่สถานประกอบการกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็พยายามใช้ความรู้ที่ตัวเองได้ศึกษามาค่ะในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ประกอบการแล้วก็สถานประกอบการนั้นค่ะ
ปัญหาของทางโรงแรมของเรา ซึ่งเนื่องจากว่าเรานี่เรียนตามตรงเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำโรงแรม เราเป็นอาจจะเป็นนักธุรกิจรุ่นโบราณหน่อย เราใช้โซเชียลไม่เป็นเราไอ้พวกไอ้แบบสมัยใหม่ไม่เป็นนะเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำโรงแรม ซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ โจทย์ของบุรีโฮเทลก็คือจะทำไงให้โรงแรมเป็นที่รู้จัก
โจทย์ครั้งแรกที่ได้ก็คือก่อนอื่นเลยที่เราได้โจทย์คือบุรีเราเห็นว่าเป็นโรงแรมเป็นธุรกิจใหม่
มีความยากและซับซ้อนมาก เราไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าจะเป็นยังไง เราไม่สามารถเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เลย เพราะช่วงนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยอ่ะ
การบริหารจัดการภายใน แล้วก็ทางด้านการตลาด ซึ่งที่นี่ยังขาดเยอะเลย
ธุรกิจเดิมเนี่ยเขาก็เป็นลักษณะของการขายตั๋วเครื่องบิน ขายของที่ระลึกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีข้อมูลเลย แต่เราต้องมาวิเคราะห์หาอัตราการเติบโตหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็เลยเป็นปัญหาที่ทางกลุ่มเนี่ยก็ต้องมีการ research เข้ามา
ค่ะตอนแรกก็ก็แบ่งกันนะคะก็คือเรามีอยู่หกคนนะคะสองคนเนี่ยก็รับไปหนึ่งหัวข้อแล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามา discuss ร่วมกัน
วางแผนตั้งแต่แรกเลยว่าโครงสร้างองค์กรต้องเป็นยังไง แบ่งเป็นกี่แผนก คุณแบ่งคนไปเลย แบ่งให้ชัดเจนเนี่ยค่ะว่าแผนกแม่บ้านนะ แม่บ้านมีกี่คนทำอะไรบ้าง แผนกหน้า front หน้า front ทำอะไรบ้าง คุณแบ่งให้ชัดเจน
การจัดวางระบบมาตรฐานการทำงานของสิบแผนกด้วยกันก็คือแผนกแม่บ้านนะคะ ก็เป็นการระบบการจัดห้องนะคะ ฝ่ายต้อนรับก็ดูทางด้านการต้อนรับว่าการใช้โปรแกรมอะไร ต้อนรับแบบไหนถึงจะลูกค้าประทับใจสความปลอดภัย มีการโบกรถให้ลูกค้าไหม ต้อนรับลูกค้ายังไง มีการยกกระเป๋าให้ลูกค้าไหม การบริการอาหารเนี่ยเสิร์ฟออกมาเนี่ยเป็นแบบไหน อาหารออกมาหน้าตาแบบไหน ต้องดูดี บริการต้องประทับใจอะไรเงี้ยค่ะ
ในส่วนของพี่พี่ก็ทำในเรื่องของ Research Methodology นะครับเราก็มานั่งคุยกับกลุ่มว่าเราจะเก็บกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในดี แล้วก็เลยตั้งหัวข้อในเรื่องแบบสอบกับเรื่องปัจจัยในการเลือกใช้บริการโรงแรม Bed and Breakfast ของคนไทยนี่แหละที่มาเที่ยวเชียงใหม่เราก็เก็บข้อมูลในการกรอกข้อมูลบนออนไลน์ Google Form นะครับแล้วก็ส่งออกไปให้เพื่อนให้คนต่างๆโดยสร้าง target ขึ้นไปว่ากลุ่มเป้าหมายของเราจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย Gen Y อายุตั้งระหว่าง ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ปี เราก็ได้สรุปว่ากลุ่มลูกค้าที่มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยส่วนมากเดินทางเป็นครอบครัว ชอบโรงแรมแบบ modern โรงแรมรวมราคาอาหารเช้า เดินทางโดยสะดวกสบาย เน้นความสะอาดและเน้นมาตรฐานแบบความปลอดภัยในเรื่องโควิด
เราก็มีทำการวิเคราะห์คู่แข่งนะครับคู่แข่งขันของโรงแรมทั้งหมดนะครับในเส้นช้างคลาน แล้วก็ที่มี segment ที่ใกล้เคียงกับบุรีโฮเทล มันทำให้เห็นเลยครับว่าบุรีโฮเทลเนี่ยมีจุดแข็งที่สามารถมาพัฒนาเป็นกลยุทธ์ได้
เพราะว่าหนึ่งโรงแรมของเรานะครับเป็นโรงแรมที่มีวาไรตี้มีหมายความว่ามีรูปแบบโรงแรมหลายแบบไม่ว่าจะเป็นโรงแรมแบบ Family พักแบบส่วนตัวเป็นโฮสเทลก็ได้และที่สำคัญที่สุดในย่านช้างคลานในบริเวณนี้เป็นสถานที่ประกอบการเยอะมากซึ่งเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายจุดนี้มากครับ
เราก็เลยตั้งสโลแกนขึ้นมาครับเป็นบุรีโฮเทลความสุขทุกการพักผ่อน จากผลการวิจัยเนี่ยบอกได้เลยว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจองทางผ่านพวก Agoda Booking พวก โอ ที เอ ต่างๆนะครับแต่บุรีโฮเทลยังไม่ไม่มีการจัดสรรตัว โอ ที เอ พวกนี้อย่างเป็นระบบ
ก็มาวิเคราะห์นะคะ ด้านการตลาดของเขาว่า ตอนนี้ทางโรงแรมอ่ะมีจุดด้อยก็คือว่าการโฆษณาเป้าหมายการตลาดหรืออะไรเงี้ยเขายังไม่มีเลยเงี้ยค่ะ เราก็เลยเข้ามาดู
นำเสนอราคาว่าจะต้องใช้งบประมาณอะไรเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นที่ตอบโจทย์ของทางผู้ประกอบการนะคะ
ได้เห็นความสามารถของนักศึกษาซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็มีความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างผมว่าปีนี้เด็กทำได้ดีกว่าปีที่แล้ว
เขาจะติดอยู่อย่างหนึ่ง เขาจะติดตรงที่ เขายังเรียนอยู่ในปีแรก เพราะฉะนั้นพอเรียนในปีแรกเองเนี่ยเหมือนกับเขาเรียนอะไรไปเขาก็จะลองใช้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอเขาเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็ใช้เครื่องมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยกับ Action Learning แต่ว่าพอเขาทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วพอได้รับคอมเมนต์ได้รับคำแนะนำผมเชื่อว่าถ้าเขาเอาตัวนี้ไปทำอีกทีเขาก็จะมองว่า เอ้ยถ้างั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้ามันขึ้นอยู่กับว่าเคสนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไปทำสองเลยได้ไหมหรือไปทำห้าเลยได้ไหมหรือจริงๆทำสามตัวเดียวก็พอ
เขาน่าสนใจตรงที่ว่าเขาพยายามที่จะตอบคำตอบที่เป็นโจทย์ทางธุรกิจ ก็คือทำยังไงจะดึงคนเข้ามา เนื่องจากว่าตอนนี้ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำโรงแรมเนี่ยต้องต้องตอบให้ได้เลยว่าจะดึงนักท่องเที่ยวไทยได้ยังไง
อาจารย์เองเนี่ยกว่าจะเลือก ผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยก็เลือกด้วย Purpose ที่ต้องการให้นักศึกษาเองเนี่ยได้ทดลองใช้จริงๆ ในขณะเดียวกันก็มีความประสงค์ที่ให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยได้ร่วมเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดธุรกิจของเขาไปได้ต่อ
อยากจะขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษา และก็ขอบคุณผู้ประกอบการที่ให้โอกาสนักศึกษา Action Learning จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเรียนรู้หาประสบการณ์โดยตรงมากกว่าแบบเรียนในห้องนะครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่คอมเมนต์กับทางกลุ่มนะคะ
ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มี Action Learning ค่ะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างค่ะ